เริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการนำสื่อการเรียนการสอนยิ่งไวรัสโคโรนานะคะ ไวรัสโคโรนาตอนนี้มา ทำให้เรื่องของการเรียนหยุดชะงักไป เราควรจะทำยังไงกันดีนะคะ เรามาหาวิธีแก้กันเนาะ โอเค วันนี้ครูเก๋ก็ให้ไอเดียบางไอเดียนะคะสำหรับสื่อการเรียนการสอนทางออนไลน์ คุณสามารถเข้าไปที่ Facebook เข้าไปที่ไอแอป Google นะคะ ก็จะช่วย เปิดเป็นห้องเรียนได้ แล้วก็ใน ไลน์ แล้วก็ Classroom แล้วก็เข้าไปที่สื่อการเรียนการสอนอื่นๆของแอปแบบแพลตฟอร์มต่างๆ ก็จะสามารถช่วยให้เราสอนพนักงาน สอนลูกน้อง สอนกลุ่ม บุคลากร สอนทุกกลุ่มคนนะคะ สอนทุกกลุ่มคนได้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าคนที่สนใจเรียนออนไลน์ มาดูกันค่ะ อย่างเช่นคุณเป็นครูหรือว่าคุณเป็นคนที่สอนนักเรียนในวิชาสาขาต่างๆ คุณก็สามารถสอนนักเรียนได้ทางออนไลน์ในแบบง่ายๆ ยกตัวอย่างครูเก๋นำไอเดียมาให้คุณดูนะคะ คุณก็ไปทำ ตัวหนังสือออกมาก่อนจากแอป Over ก็ได้จากแอปไหนก็ได้นะคะทำ paper ออกมาให้น่าสนใจแล้วเราก็มานำสอน อัดเป็นวิดีโอหรือว่าสอน FaceTime หรือว่าจะสอนไลฟ์เลยก็ได้ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราดี เราสามารถสอนไลฟ์ได้ แล้วเราก็สามารถอัดเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งลิงก์ไปให้นักเรียน ดูได้เช่นกันนะคะ วันนี้ครูเก๋จะนำเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ เวลาที่ ครูเก๋มาอยู่อเมริกาใหม่ๆนะคะ ครูเก๋ก็จะงงกับภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษที่เป็นอังกฤษ ประเทศอังกฤษนะคะ กับอเมริกา ยู เอส เอ เนี่ยมันจะต่างกันนิดนึง อย่างเช่นอะไรอ่ะ เขาถามคุณว่า how how is going อ่าอย่างเราเรียนมาเรารู้แค่คำอะไรนะคะ how are you ใช่ไหม อย่างคำนี้ how are you เราก็จะรู้อยู่แค่นั้น แล้วก็ I'm fine thank you ก็แค่นั้นนะคะ ที่เราเรียนมา แต่ที่นี่เขาจะใช้ how is going hey how you doing hey how is going what's going on what's up ต่างๆ เหล่านี้นะคะคำตอบก็อย่าไปงงนะคะ ถ้าคนที่มาอเมริกาไปใหม่คำตอบเราก็ตอบไปเลยว่า I'm doing good I'm doing well อะไรต่างๆ เหล่านี้ it's been good หรือว่าถ้า I'm not doing so great life is good หรือว่า I can't complain keeping myself busy อะไรก็ว่าไปต่างๆนะคะ หรือว่าอืม been busy I have been busy อะไรต่ออะไรนะคะคำตอบก็ ก็เหมือนเวลาเราตอบของคำถาม how are you นั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งไปงงนะคะ เพราะว่าครูเก๋เคยงงมาแล้ว โอเค ต่อมา อย่างเช่นคำถามคำถามหลุดหลุด หรือว่าโอเคคำตอบที่เขาต้องการอยากจะได้คำตอบจากเราคำถามที่เขาอยากจะได้คำตอบจากเราให้มันสุภาพนะคะ อย่างเช่นเขาถามมาว่า What do you want? What do you want? สำเนียงก็โอเคนะคะหรือ What would you like for dinner? What would you like for lunch? หรือว่า What would you like for your birthday อะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ หรือว่า What do you want to do later? คำตอบก็ไล่มาเลยนะคะ like uh, I feel like blah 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 หรืออย่างที่ครูเก๋ยกตัวอย่างมาให้อันนี้นะคะ I feel like have seafood หรือว่า I would like to get a massage หรือว่า I am the mood for blah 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 อะไรก็ใส่ไปนะคะ I am in the mood for Thai food แต่ว่าเราจะไม่ได้ตอบคำว่า I want นะคะ no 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 I want เพราะว่ามันเป็นคำตอบที่ถือว่าห้วนๆ ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็จะเข้าใจในแบบของเขา แต่ว่าถ้าเราจะให้พูดในลักษณะที่ให้มันฟังดูสุภาพนะคะ ก็จะเลือกใช้คำเหล่านี้ I feel นะคะ วันนี้ครูเก๋ฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะ แล้วโควิด สิบเก้า เราก็อยู่บ้าน stay home ถ้าคนที่อยู่ ถ้าคนที่ออกไปก็ดูแลสุขภาพ จำเป็นจะต้องออกไปทำงานหรือว่าออกไปซื้อของก็เช็ดมือล้างมือ เอารองเท้าไปตากแดด ใช้แมสนะคะ เวลาใช้แมสแล้วตอนนี้คุณหมอออกมาบอกแล้วนะว่า คุณสามารถใช้ซ้ำได้ แต่อย่านำไปซักนะคะ ให้นำไปตากแดดนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง แดดร้อนๆนะ อย่านำไปซักเพราะว่าคุณภาพมันจะลดลง ถ้ากลัวมันจะเลอะคุณก็ใช้ซ้อนใต้แมสที่เป็นผ้าอีกอันหนึ่งนะคะ สามารถใช้ซ้ำได้ แล้วก็คนเราทั่วไปไม่จำเป็นต้องใช้ เอ็น ไนน์สิบห้า นะคะ ใช้แค่ธรรมดาที่เป็นผ้าแล้วก็เป็นเป็นแผ่นบางๆ สีขาวๆ ฟ้าๆ เขียวๆ อันนั้นได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง เอ็น ไนน์สิบห้า นะ เพราะว่าอันนั้นเก็บไว้สำหรับให้บุคลากรทางแพทย์ที่เขาจะต้องไปหายใจรถใกล้กับผู้ป่วยของมีน้อย เราก็เก็บไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์ที่เขาจะต้องเซฟตัวเองนะคะ วันนี้ครูเก๋ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสดใสสดชื่น Good luck โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย